เพิ่งรู้นะเนี่ย ความเคยชินบางอย่างที่คุณอาจไม่เคยสงสัย แต่นึกดูอีกที เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะ ความเจ็บปวด ความรู้สึกที่ใครๆก็ไม่อยากให้เกิด เพราะเป็นสัญญาณของอันตรายในชีวิต แต่ในบรรดาสิ่งมีชีวิตในโลกที่แบ่งออกเป็นสามหมวดใหญ่ๆ มนุษย์ สัตว์ แล้วก็พืชเนี่ย พืชมันไม่ได้มีความรู้สึกแบบคนกับสัตว์นี่ แล้วจะไปเจ็บอะไรกันเล่า ทุกคนเคยเห็นต้นไม้ชนิดนี้ไหมคะ ต้นไมยราบนั่นเอง หลายคนน่าจะรู้ดีว่า เวลาเราเอานิ้วไปแตะ มันจะพับหุบใบของตัวเองทันที แล้วยังมีต้นนี้อีก กาบหอยแครง ต้นไม้กินแมลงขึ้นชื่อ ถ้ามีหนอนแมลงเดินเข้าไปอยู่ในกาบใบของมันเมื่อไหร่ ใบทั้งสองของมันก็จะฮุบขังสิ่งที่อยู่ตรงกลาง ให้ออกไปไหนไม่ได้ ทำได้แค่รอวันถูกย่อยเป็นอาหารของมัน จากตัวอย่างพืชตอบสนองได้พวกนี้ ทุกคนยังคิดว่าพืชไม่มีความรู้สึกกันอยู่หรือเปล่า จริงอยู่ที่ว่าพืชไม่มีเซลล์รับความเจ็บปวด เจ็บไม่เป็น พูดคุยส่งเสียงกับมนุษย์เราก็ไม่ได้ แต่พืชก็มีวิธีสื่อสารเมื่อเจอภัยอันตรายในแบบของมันนะ เคยได้กลิ่นหญ้าที่ถูกตัดมาใหม่ๆไหมคะ สดชื่นดีเนอะ แต่กลิ่นนี้แหละคือหลักฐานว่ามันกำลังถูกทำร้าย พืชสามารถปล่อยสารเคมีออกมาเมื่อถูกตัดหรือถูกสิ่งมีชีวิตกัดกิน แล้วยังมีงานวิจัยที่บอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าพืชจะสามารถส่งเสียงออกมาได้ แม้ไม่ได้มีอวัยวะให้กำเนิดเสียงแบบคนหรือสัตว์ โดยการสร้างฟองอากาศให้ขยายและแตกตัวอยู่ในท่อลำเลียงน้ำจนเกิดการสั่นสะเทือน พืชจะใช้เสียงนี้เมื่อเครียดจากการขาดน้ำหรือถูกทำให้เกิดแผล เป็นเสียงที่มีคลื่นความถี่สูงเกินกว่ามนุษย์จะได้ยิน แต่สัตว์บางชนิดสามารถได้ยินเสียงนี้ในรัศมีหลายเมตรเลย แล้วพืชทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรกัน สันนิษฐานว่ามันทำไปเพื่อส่งสัญญาณให้สัตว์ที่ได้ยินเสียง รับรู้ว่ากำลังถูกทำร้ายอยู่ตรงไหน พอเจ้าพวกนี้ตามมาถึงที่ก็จะช่วยกำจัดสัตว์ที่ทำอันตรายมันอีกที ไม่โดนกินไปจนหมดต้นซะก่อน แต่เกิดไม่ใช่ฝีมือของสัตว์ตัวเล็กๆ แล้วเป็นมนุษย์ตัวโตๆนี่ ไม่น่าจะมีสัตว์อะไรมาช่วยได้เลยนะ เพราะมนุษย์อย่างเรานี่แหละทำร้ายโลกมากที่สุดแล้ว จะสิ่งมีชีวิตไหนๆ ถ้าเจอภัยคุกคามก็ต้องพยายามเอาชีวิตรอด พืชเองก็เช่นกัน ถึงแม้วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันจะยังไม่สามารถไขความลับของสิ่งมีชีวิตได้ทั้งหมด อย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่า ต่อให้พืชเจ็บไม่เป็น แต่มันรับรู้ถึงอันตรายที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ ไม่ต่างกับคนหรือสัตว์เลย ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอติดตามชมนะคะ